สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ เสียค่า เสียเสียเสียค่าผ่านทางมาสามด่านแล้วนะครับออกจากบ้านมาประมาณหกโมงนะหกโมง ตอนนี้ก็เวลาหกโมง สี่สิบนาทีแล้วนะครับสี่สิบนาทีแล้ว ก็มุ่งหน้า กลับบ้านที่ลพบุรีนะ ก็จะไปทางเส้นทาง ลงจากมอเตอร์เวย์ก็จะไปทางสายเอเชียนะทางบ้านผมเข้าได้หลายทางนะครับ ก็กลับวันนี้วันที่สิบแปดเนี่ย ก็คือเขากลับกันมาหมดเลยนะ ก็คือไม่ต้องรถไม่ต้องไป ไปเบื่อรถติดนะฮะ ไม่ต้องไปแย่งกันกินแย่งแย่งกันเที่ยว ผมมาแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวอยู่ในกรุงเทพพอนะผมเล่นน้ำจนฉ่ำเลยนะอยู่ในกรุงเทพเล่นน้ำฉ่ำเลย นะครับ ก็โอเค นะครับ กลับบ้านจุดประสงค์ก็คือไปดูสวน แล้วก็ไปดูบ้านด้วยนะบ้านที่ต่างจังหวัด ก็ตอนนี้ก็ มาเข้าเส้นออกจากสายเอเชียมาแล้วนะครับ ก็มาเข้าเส้น บางปะหันนะครับ บางปะหัน บางปะหันก็ ผ่านมหาราชนะครับ แล้วก็ผ่าน สามชุก
พูดผิดนะครับ ต้องเป็นเจ้าปุกนะครับ
แล้วก็ ผ่านบ้านแพรก แล้วก็ทะลุเข้าตัวเมืองลพบุรีเลยทะลุเข้าลพบุรีเลย เส้นนี้วิ่งเลาะคันคลอง ก็วิ่งสบายๆเลยนะครับ ดอกคูณก็ สองข้างทางก็เหลืองอลามเลยนะครับ เหลืองเหลือง ตอนนี้ก็ มาถึงทางจะเข้าบ้านแล้วนะครับ ก็คือทางเลี่ยงเมืองนะ ทะลุออกไปสิงห์บุรีได้นะมันจบเส้นลพบุรีสิงห์นะแต่ตรงเนี้ย ก็คือเขาก็ที่เห็นโดโดเสาโดโดเดที่เป็นข้างบนเนี้ยก็คือเป็นทาง รถไฟความเร็วสูงนะฮะ ก็คือมันผ่านหลังบ้านผมเลย นะครับ ผ่านข้างบ้านผมเลยนะครับ ก็เส้นนี้เป็นถนนเส้นเลี่ยงเมืองมันจบเส้นถนน ลพบุรีสิงห์นะ นะครับ ตัดกันนะครับ โอเคก็ตรงนี้ก็ทางรถไฟก็เสร็จแล้วถนนก็สวย สวย
ถึงบ้านแล้วนะครับ นี่โต๊ะเครื่องแป้งที่บ้านผมนะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เข้าเข้ามาอยู่ในสวนแล้วนะ ผมเข้ามาอยู่ในสวนแล้ว นะครับ ก็ตอนนี้กำลังสอยมะม่วงอยู่นะครับ อันนี้เป็นมะเฟืองนะมะเฟืองหวาน ตอนนี้ผมก็กำลังจะเก็บ ผักหวานป่านะฮะผักหวานป่านะครับ ดูยอดนะฮะ นะครับ ผักหวานป่า นะครับ <coughs> นี่นะครับ ยอด ยอดกำลังแบบนั่นๆเลยนะ นี่นะครับ <coughs> ก็มีตายด้วยนะครับว่าเที่ยวที่แล้วฝนตกเยอะฮะ ผักหวานป่าก็ตายนะ นะครับ ก็ผมปลูกอยู่ใต้ต้นมะขามมะขามเทศนะ นี่นะครับ ยอดผักหวานป่า นะครับ ให้ดูนะฮะ กำลังกินเลยนะยอดอย่างนี้นะครับ นี่นะ มะขามเทศก็เป็นมะขามเทศมันนะเนี่ยที่เห็นเนี่ยมะขามเทศมันนะ เนี่ยได้กินแล้วฝักใหญ่ด้วย นะครับ ก็ต้นไม้ที่ลงไว้ก็ ยังเป็นอยู่นะยังพอยังเป็นอยู่นะครับ ก็มีตายมั่งเป็นบ้างก็ค้าเค้ากันไปนะ ค้าเค้ากันไป นะครับ นี่ก็เป็นแล้ว อันนี้ก็แงนเลยนะครับอันนั้นก็ไม่รู้จะแตกเปล่า นะครับ เนี่ย ก็เอาไว้เอาไว้ใช้ <coughs> เอาไว้ใช้ ลำนะฮะ เอาไว้ค้ำไว้เคิ้มอะไรนะครับ ก็ลงไว้พยุงนะพยุงอันนี้ฝักเพกานะครับฝักเพกา อันนี้ต้นสักต้นสัก นะครับ แล้วก็ ส้มโอ แล้วก็ต้นต้นจันทร์อันนี้ส้มส้มโอขาวแตงกวานะครับแล้วก็ต้นจันทร์ แล้วก็ไม้แดงไม้พยุง แล้วก็ต้น ประดู่นะผมลงไว้หนึ่งสองสามสี่สี่ต้นนะ โอเคแล้วนะครับต้นประดู่ก็โอเคแล้ว นะครับ เป็นอยู่นะเป็นอยู่ นะครับ โอเค ให้ดูนะร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นบ่อ บ่อใหญ่ที่ผมขุดไว้นะครับ ฝั่งโน้นก็เห็นไหมกล้วย นะครับมะม่วงอันนี้อกล่องนะครับอันนั้นมะม่วง สามฤดูนะ มะม่วงสามฤดู แล้วก็อันนี้เป็นมะม่วงแก้ว อันนี้ผสมผสานกันมั่ว อันนี้ละมุด นะละมุด นะครับผสมผสานกัน กันไปนะฮะ ต้นที่เห็นเป็นตะคุ่มตะคุ่มนะเป็นกลุ่มกลุ่มบกนะกลุ่มบก นะครับกลุ่มบก นะครับ ก็โอเคนะ เนี่ย อันนี้นะฮะต้นสำโรงนะเนี่ยลูกสำโรงรู้จักใครรู้จักบ้างต้น อันนี้เป็นต้นสำโรงนะเนี่ย นี่ก้าก้ามันนะเนี่ย มีอยู่สามสี่ต้นเลยนะต้นอันนี้ต้นสำโรงนะเนี่ย อันนี้เป็นไม้ท้องถิ่นนะต้นสำโรงเนี่ยที่เนี่ยไม้ท้องถิ่นนะครับมีหลายต้นเลยนะครับ ถ้าอยากจะปลูกก็ ขุดเอาไปแล้วก็ไปลงนะเป็นไม้ใหญ่นะครับไม้ใหญ่เป็นไม้โบราณนะครับ ต้นสำโรง นะครับ ในนี้นกมาอยู่เยอะเพราะมันเย็นนะฮะมันเย็น อันนี้ก็คือเป็นต้นมะรุมนะเนี่ยมะรุมมันขึ้นนะ เนี่ยก็ยังโอเคอันนี้เป็นตอเก่านะโอเคอย่างเงี้ยเป็นแล้วเนี่ยมะรุม นะครับ มีกินตลอดนะฮะผักหวานป่าแค่ แค่เราอย่า ทำลายมันแค่นั้นแหละหวดหวดยิ่งหวดยิ่งแตกนะครับ เนี่ยยิ่งหวดยิ่งแตก นะ อยู่ได้เลยเนี่ยอยู่ได้เลย นะครับ ผักหวานป่า ยอดเนาะๆนะฮะ ตายหลายต้นนะตายไปสิบต้นเลย เนี่ยยอดเนาะๆนะเนี่ย ผมก็เด็ด เนี่ยเขาเด็ดกันอย่างเงี้ยนะ เนี่ยยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยกินอร่อยเลยฮะ เนี่ย ครับ ผมฝังตัวอยู่ทั้งวันผมมาทำประปลูกเนี่ยตอนที่ผม อยู่ที่เนี่ยนะครับ เนี่ย ให้ดูนะ ของธรรมชาตินะไม่มีฉีดยานะครับ ฉีดยาไม่ได้นะครับผักหวานป่าเนี่ยฉีดยาแล้วก็ตายหมด ครับยอดนั้นเนาะนะ เด็ดยอดนั้นเนาะเลย กินไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับ อันนี้เก็บเอาไปกินที่กรุงเทพนะ วันนี้กลับมาบ้านเกิดนะครับ บ้านเกิดก็ มาเก็บเอาไปกินหน่อยเพราะของอย่างนี้ไม่ค่อยมีฮะ นะครับ ไปเจียวกับไข่นะครับแล้วก็ไปแกงนะอร่อยเลยนะครับ เจียวกับไข่แล้วก็แกง โอ้โหปลาอะไรวะนะ เนี่ย ลูกมันจะเป็นระยะระยะกินได้ต้นมันใหญ่ประมาณแค่นี้แหละครับ นะเนี่ยยังเหลือยังเหลืออยู่นะยังเหลืออยู่หลายต้นอยู่นะต้นชำเลียงป่า นะครับ นะ อันนี้ก็ในสวนผมก็ลงต่อไปก็มะม่วงเต็มเลยนะครับในสวนผมลงไว้ เยอะเลยนะครับ นะ อันนี้คือตะกร้อนะเนี่ยตะกร้อ ต้นสักผมก็ใหญ่อยู่นะต้นสัก นะครับ อันนี้ก็รอดนะ นะที่ผมนะครับนวด ยาวไปโน่นเลยนะครับโน่นข้างหน้าเลยนะ มะม่วงออกเต็มเลย อันนี้ต้นว่านะฮะต้นว่ายักษ์ต้นว่าลูกใหญ่นะลูกเท่าหัวนิ้วโป้นะ แล้วก็นี้ก็ฝั่งทิศใต้นะ ฝั่งทิศใต้ก็ หน่อไม้เต็มเลยนะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้มะม่วงต้นนี้ก็คือเขียวใหญ่ อันนี้คือต้นอินทนินนะฮะต้นอินทนินอันนี้คือต้นสแกนะครับต้นสแก ผมเก็บเอาไว้ฮะ ตอนนี้เหลือมีอยู่สองต้นนะ อยู่สองต้นเก็บไว้เป็นไม้ท้องถิ่นนะประจำท้องถิ่น นะครับ บนคันนี้ก็ลง พุทไว้เต็มเลย นะครับ ก็หน้าฝนก็จะดีขึ้น นะครับ อันนี้มะตูมแขก อันนี้มะตูมแขก นะครับที่กินกับส้มตำกินกับ พวก ลาบพวกอะไรนะ นะครับ อันนี้อกล่องเม็ด อกล่องเม็ดมันก็มีออกอยู่นะ แต่มันไม่เยอะ โอ้ย นี่นะครับอันนี้เป็นม่วงอกล่องมันออกอยู่แถบนี้นะเป็นอกล่องขาวนะครับ ก็พอมีอยู่นะ เนี่ย เนี่ยอกล่องขาว อันนี้เป็นม่วงเม็ดนะนอกนั้นก็จะเป็นม่วงเสียบยอดทั้งหมดเลย นะเดี๋ยวจะเอาไปอีกสักสี่ห้าลูกนะครับ พอละ นี่นะครับ ให้พี่สาวมาสอยมะม่วงนี่ให้ แขนมึงดีเหรอ ฮะ มากูสอยมา มึงมาถ่ายกูดิ นี่มึงมาถ่ายกูดิ กูเอาไปเยอะหรอก อ่ะ โอ้ มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเห็นไหม
อืม เห็น
เห็นไหม ปีนี้ไหวนะ มดแดงมันเยอะ
ตูดเหลืองเลยอะ
โอ้โหสวยเลย
อืม
สวยเลย โอ้โหหนักเลย
น่าตูดเหลืองหมดแล้วเนี่ย
เออเหลืองไม่ได้ มันก็บ่มเนี่ย แต่ให้ป้าเยอะไหมล่ะ
ก็
พี่ติ่งพี่ติ่ง
คนละ
พี่ติ่งมาไหม
ปีนี้ไอ้ติ่งยังไม่มาเลย
พี่ติ่ง
สิบ
พี่ติ่งเหนื่อยมั้ง เฮ้ยพอแล้ว
ฮะ
พอแล้วอันนี้ไก่ก็เลี้ยงไก่ ไก่แบบชีวภาพนะฮะ เดี๋ยวไปดูเขียวเสวยหน่อย ดูซิบอกไปใส่สอยก็สี่ห้าลูกพอดูเต็มกระเป๋งเยอะ อันนี้เป็นมะม่วง อาร์ ทู นะนะเห็นไหมนะ เนี่ย มะม่วง อาร์ ทู ลูกเบลเลอร์เลย ฮะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปแจกคนกรุงเทพหน่อย ไอ้คนสมุทรปราการนะ สามฤดูนะ ทาง รถไฟความเร็วสูงนะอันนี้บ้านผม เมื่อกี้ซ้ายมือเป็นบ้านผม นะครับก็ดูแล้วสวยอยู่นะ ทำได้มาตรฐานเลยเนี่ยสวนผมมองอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับตอนนี้ผมก็จะกลับ จะกลับสมุทรปราการบ้านบ้าน บ้านผมแล้วนะครับบ้านผมอันนี้ก็บ้านผมเหมือนกันที่ลพบุรีนี่ก็บ้านผม ที่โน่นก็ ที่โน่นก็บ้านผม อ๋ออันนั้นบ้านเมีย <laughs> เป็นของเมีย นี่ไงสถานี สถานี รถไฟความเร็วสูงอยู่นี่ฮะ ซ้ายมือเนี่ยก็คือทะลุออกได้เลยนะครับ เออทะลุออกได้เลย อันนี้ก็เป็นสถานีที่ ที่รถไฟ ความเร็วความเร็วสูงจะมาจอดตรงนี้นะครับ เป็นสถานีของลพบุรีนะไปทาง อ่าสิงห์บุรีก็ได้อะไรก็ได้ฮะต่อต่อจากที่นี่ตรงนี้น่าจะเจริญต่อไปคงเจริญนะครับสวยไหมครับ อันนี้ก็เป็นเลนเป็นโรงสี โรงสีตะหมาน <laughs> เออเนี่ย เข้าสายเอเชียนะครับ ผมมาโผล่ตรงบางปะหัน ที่เดิมนะครับก็คือจากบางปะหันถึงตัวเมืองอยุธยาเนี่ยสิบห้ากิโล ครับ ก็ผมวิ่งเลาะคันคลองมานะครับเส้น ลพบุรีบางปะหัน นะครับใกล้บ้านสุดนะถ้าไปทางอื่นก็จะอ้อม นะ อ้อมนิดนึง ครับถ้าไปทางสระบุรีนะรถก็เยอะนะผมก็เลยตัดใจมาทางนี้ดีกว่า นะครับ มาถิ่น มาถิ่นนะครับถิ่นของตัวเองดีกว่า นะ ก็วิ่งฉิวเลยนะครับวิ่งฉิวเลยวิ่งสบายๆร้อนฉ่ำเลยนะครับโห มันเป็นเพลงเพื่อชีวิตนะดอกคูณกำลังบาน ดอกจานกำลังแดง ดอกสะเพงกำลังหล่น ก็ห่วงหา ทอด ดอกพลาสติกสีขาว มีมากมายเจ้าอะไร บางกอกจึงสดใส ฉันไม่กลับไปแล้วบ้านนา <laughs> นี่นะครับก็มาถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็มาจัดแจง จัดแจง งานอยู่ก็คืออันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะฮะ แล้วอกล่องแล้วก็ อ่าน้ำไม้มันนะครับ แล้วก็มีอันนี้ม่วงอาทูนะฮะก็คือม่วงแอปเปิลนะฮะ ม่วงแอปเปิลนะครับนี่นะฮะ เต็มเลยเดี๋ยวเอาแจกเอามาแจกเขากินได้หมด แล้วก็ มาซื้อ ซื้อโรตีสายไหมมาด้วยนะสามถุงร้อยฮะเดี๋ยวก็แจกข้างบ้านนะผมกินหวานไม่ได้ก็แจกให้เด็กๆเด็กๆชอบกินนะ นี่นะครับ นี่นะ โรตีสายไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำดอกไม้สีทองนะ น้ำไม้สีทอง อันนี้ก็จะเป็นเขียวเสวย นะเขียวเสวย ก็เดี๋ยวแจกอาทูเขาเขียวเสวยเอาไว้กิน <laughs> เขียวเสวยก็เยอะอยู่นะครับ เขียวเสวย เขียวเสวยลูกใหญ่นะ ใหญ่อยู่ ครับ แล้วก็มีผักหวานป่าด้วยนะครับผักหวานป่าด้วย นะ ผักหวานป่าด้วย ครับอันนี้ก็จะเป็น มะม่วงน้ำดอกอ่าเขียวใหญ่นะครับเขียวใหญ่นะลูกลูกเบลอเลยนะ เขียวใหญ่นี่แข็งนะฟันดีๆหน่อย อ่า อันนี้เหรอหกล่องนะ หกล่องครับ ซุป นะอันนี้หกล่อง อันนี้ม่วงแรดซุป อันนี้ม่วงแรด อกล่องม่วงแรดวะ ม่วงแรด ม่วงแรดมามีได้สี่ลูกอะเอามาแค่สี่ลูกพอ นะ มา เอาผึ่งเลยถ้าไม่ผึ่งนะยางไม่แห้งซุป เธอต้องผึ่ง เอาให้พี่สิ เขียวเหวยอะมา เขียวเหวยเยอะนะ เขียวเหวยเยอะ นะอันนี้คนละต้นกันนะ คนละต้นนะ ลูกเล็กลูกใหญ่แต่ก็อร่อยเหมือนกันหมดนะ สุกก็อร่อยมะดิบก็อร่อยนะ ครับ ขายไหม เอามาขายไหม <laughs> ไม่เลยนะ
ไม่ขายหรอก
ไม่เออไม่พอหรอก พอเหมือนกันนะแต่คราวนี้มัน มัน อย่างนิดอย่างหน่อยแจกให้เพื่อนบ้านกินดีกว่า ครับ โอเค น้ำดอกไม้เนี่ยมันเห็นไหมอ่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกอีกพันนึงอันนี้น้ำดอกไม้สีทองกันนะ นี่ก็สีทองนะเนี่ย นะครับ อันนี้ลูกจะเหมือนน้ำดอกไม้สีทองเบอร์สี่ ลูกอั้นดีจังเลยนะลูกใหญ่มากนะครับ เนี่ยลูกเบิ่มเลยนะครับ คนละพันนะอันนี้มันจะยาวเดียวอันนี้จะป้อมนะ นะอันนี้จะป้อม นะอันนี้มะม่วง อาทูนะลูกหนึ่งเกือบครึ่งโลนะ <laughs> โอเค นะ ก็ในนี้มันจะมี อะไร เป็นมะม่วงแก้วทั้งหมดนะในนี้เป็นมะม่วงแก้วทั้งหมดเลย มะม่วงแก้วที่ แม่ แม่ผมแม่ภรรยาผมเนี่ยเขาเพาะเม็ดมาให้คราวนี้ผม ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกตอนแรกผมนึกก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ พอนั่นไปนั่นมาปุ๊บกลายเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นเฉยเลย นะครับ ผมก็ไม่สนใจ ตอนนั้นเขาใส่กระถางมาให้นะครับใส่กระถางมาให้ ผมก็วางไว้คราวนี้ม่วงแก้วมันก็ลง ลงดินเลยนะเอารากลงชอนชัยไป จากกระถางลงไปที่พื้นแล้วผมก็ตัดยอดมัน แล้วผมก็ทิ้งเอาไว้ ดันออกลูกมาเฉยเลย <laughs> นะลูกดีด้วยนะอันนี้ม่วงแก้วเธอต้องผึ่งนะซุป ถ้าถ้าไม่ผึ่งผึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะนั่นเลย นะครับเนี่ยเยอะนะ เยอะนะ อร่อยด้วยนะครับแก้วขมิ้น ถูกใจเลย นะครับถูกใจผมเลย นะครับ อันนี้ก็ไปแจกเขานะแจกเขาด้วยกินด้วยว่ากันไป นะครับ โอเค ก็หมดแล้วนะหมดแล้วอ่ะ เอาไปไหนอ่ะ นี่นะ นี่นะครับ อันนี้อกล่องผมเอามาแค่นี้นะผมไม่เอามาเยอะ นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น น้ำดอกไม้มัน นะน้ำดอกไม้มันเอามาแค่ลูกเดียวพอมันมีหลายลูกอยู่ อันนี้มะละกอฮอลแลนด์นะบ่มให้สุกนะครับอันนี้แก้วขมิ้นนะครับ นี่นะ เยอะอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวก็จัดการจัดการแจกให้เพื่อนบ้านนะครับ คนละลูกสองลูกก็ว่าไป นะครับ
นี่นะครับมะม่วงสามฤดูนะฮะ มะม่วงทองไม่รู้วายนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยนะฮะลูกจะ เหมือนคล้ายๆเหมือนมะม่วงกะล่อนนะฮะลูกมันจะเล็กประมาณนี้นะ บางลูกก็ใหญ่บางลูกก็เล็กแต่ เวลาสุกนี่หอมมากนะฮะแต่เปรี้ยวสุดยอดเลยนะครับ นะครับ ที่บ้านผมปลูกไว้สองต้นนะฮะมีสองต้นในบ้านต้นหนึ่งข้างนอกต้นหนึ่งอันนี้ผมเก็บไว้เป็นมะม่วงโบราณนะมะม่วง สามฤดูนะหอมมากนะเวลาสุก นะครับกวนก็อร่อยนะครับกวน เอามากวนนี่ก็สุดยอดเลยนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยลูกหน้าตามจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย นะครับอย่างเงี้ยแก่แล้วนะครับเข้าไข่แล้วนะฮะ
โอเค นี่ผักหวานป่านะที่สวนผมนะครับ